สวัสดีค่ะ นุ่นจัดให้ อี พี หนึ่ง วันนี้นะคะ นุ่นพากองทัพ Isuzu ทั้ง สี่ ประตูตัวสูง ทั้งตัว สี่ ประตูตัวเตี้ย ตัวแคปเทาแลมโบสีขาว สีบรอนซ์เงินหลาย ๆ สีมาให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันเลยค่ะ วันนี้นุ่นพามาดูเนี่ยรถของนุ่นนะคะ นุ่นรับประกันนะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนค่ะ รับประกันเครื่องให้ หนึ่ง ปีเลยค่ะ ถ้าใครเอาไปแล้วนะคะ ถ้าเครื่องไม่ดีกลับมาซ่อมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะอยากจะแนะนำคันนี้มากๆ คันนี้บอกเลยว่าพี่คนนี้เขาเพิ่งมาใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ Isuzu คันนี้เป็น สี่ ประตูตัวสูงนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ถ้าใครชอบขับเกียร์ออโต้และขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเนี่ย คันนี้จะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นและขับเกียร์ออโต้เนี่ย ในบ้านเราส่วนใหญ่จะขับเกียร์ออโต้ได้ขับได้ทุกคนในบ้านนะคะ คันนี้น่ะ เป็นปี สองห้าหกหก ค่ะ คันนี้ระยะทางการใช้งานก็น้อยมากๆ อยู่แค่ ห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเลย ระยะทางการใช้งานไม่ถึงหมื่นเลยค่ะ ตัวแม็กคือเป็นตัวแม็กเหมือนเป็นเถาวัลย์เป็นไม้เป็นอะไรแบบนี้ดูความหรูหราไฮโซของเขานะหรูมากๆเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาจริงๆ แล้วคืออะไรที่เข้ามาเร็วเนี่ย ไปเร็วมากเลยนะบอกเลย รถของที่ร้านเนี่ยสวยก่อนจะออกไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เลยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายและขวามีกล้องถอยหลังให้คันนี้เป็นตัวท็อปเป็นตัว M นะ ลูกค้าตัวท็อปเลยค่ะ ใครชอบอะไรที่ท็อปท็อปคันนี้ท็อปมากเบาะเป็นเบาะหนัง เขียนว่าคูแม็กค่ะ แต่งสวยมากๆ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ใหญ่บิ๊กเบิ้มยังไม่ได้แกะเลยลูกค้าไปแกะพลาสติกคนแรกเลยค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้ใช้ Apple CarPlay ได้นะคะ เสียบชาร์จ ยู เอส บี ได้ Air Conditioner เย็นฉ่ำๆเลย อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาดูที่ร้านนะคะ ร้านนุ่นชื่อกาฬสินธุ์ง่วนเชียงมีทั้งหมดนะคะ หลายสาขานะคะ มีขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บ้านไผ่ สนใจที่ไหนโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า คันนี้นุ่นขายที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ กับไมล์น้อยๆ แล้วก็ปีใหม่ๆแบบนี้รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันเลยกับคันแรกค่ะ คันที่สองนะ คันที่สองเป็น Isuzu สี่ ประตูตัวเตี้ยใครที่ไม่อยากก้าวขึ้นก้าวลงยากๆ ก้าวขึ้นก้าวลงง่ายมาหน่อยเอาตัวเตี้ยไปค่ะ คันนี้น้องเป็น สี่ ประตูสีบรอนซ์เงินปี หกหกค่ะ ไมล์ หกหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีค่ะ ดูความไฟตัดหมอกเอยไฟหน้ารถเขาเอยนะคะ ตกแต่งมาอย่างเท่จมูกน้องก็เท่ไฟน้องก็เท่แม็กน้องเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วค่ะ เป็นสีทองค่ะ สีทองตัดกับรถสีเงินเป็นอะไรที่ตัดกันแมทช์กันได้อย่างลงตัวไม่ใช่ทองที่แบบดูไม่แพงนะคันนี้ ถ้าเกิดใครอยากได้คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อยากได้คันไหนแคปรูปแคปทะเบียนเข้าไปได้เลยนะคะ ส่งไลน์หานุ่นได้เลยที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 หรือโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า ส่วนคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็น Highlander ตัวสูง Highlander ตัวสูงนะลูกค้าเป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากๆ นุ่นชอบ Highlander ตัวสูงนะ เพราะเขาจะดูแบบมีความเพรียว ความหรู ความเท่ ความเด่นอยู่ในตัวนะคะ คันนี้เป็นสีขาวจั๊วค่ะ ไฟ daylight แล้ว ไฟตัดหมอกมีให้แล้วนะคะ ถ้าชอบความเดิมคันนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลย แม็กเดิมจากโรงงานมันดียังไง ดีตรงที่ว่าเราเนี่ยพอได้ความเดิมแล้วก็ได้ลายแม็กที่แบบดูรู้เลยว่า เอ้ย แม็กอีซูซุอ่ะ แล้วคันนี้เป็นยางใหม่นะ เป็นยางของดีสโตน มีบันไดข้างให้แล้ว คันนี้เป็นเกียร์ manual ถ้าเกิดว่าใครอยากดูข้างในเพิ่มเติมนะคะ ให้ ส่งมาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือ เค ที ซี แปด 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 ได้นะ คันนี้ขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ โอ้โห วันนี้ขนมาให้เยอะมากๆเลย คันที่สี่เป็นสีเทาแลมโบ แล้วนุ่นจะบอกว่าที่ร้านมีสีเทาแลมโบเยอะมากๆ สีเทาแลมโบเนี่ยขับไปแล้วไม่เหมือนใคร สีเทาแลมโบขับไปแล้วจะเด่นมาก คนจะหันมามองเพราะอะไร เพราะเป็นสีที่แปลก เป็นสีที่กำลังฮิตฮอตในตอนนี้นะคะของ Isuzu ใครเข้ามาร้านนุ่นถามแต่ เฮ้ย มีเทาแลมโบไหม นุ่นมีเทาแลมโบนะ เทาแลมโบเยอะหลายคัน มีทั้งปี หกห้า หกหก หกเจ็ด อยากได้ปีไหนบอกได้เลย สั่งกันได้เลย คันนี้นะคะ เป็น D-Max Cab ปี หกหก ค่ะ ไมล์ สองหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร สีเทาแลมโบแต่งแม็กให้เป็นสีดำนะคะ ข้างๆเป็นสีดำตัดกับสีเงินค่ะ ตัดกันอย่างลงตัวเลยทีเดียว คันนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน เพราะว่าข้างในของสีเทาแลมโบก็สวยเช่นเดียวกัน แค่แม็กก็คุ้มแล้วนะ สี่เส้นก็เกือบ สองหมื่น แล้วบอกเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ คันนี้นะคะมีตัว multifunction ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดินด้ายด้วยสีขาวค่ะ คันนี้จะมีกล้องถอยหลังให้แล้วนะ กล้องถอยหลังมีให้ค่ะ แล้วก็ข้างหลังแต่งค้ำท้ายให้ แต่งมาสวยๆเลย ใครเป็นสายแต่งรถนะคะ เอาสีเทาแลมโบไปแต่งเนี่ย บอกเลยว่าเข้ากันกับทุกชุดแต่งเลยนะคะ ลูกค้าถ้าได้ไปนะ คันนี้ขายให้ในราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่น บาท สีเทาแลมโบ สี่แสนแปดหมื่น บาท ปี หกหก นะ ลูกค้าย้ำเลยว่าปีใหม่มากๆ รถที่ร้านมีแต่ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด นะลูกค้า คันนี้ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยเทาแลมโบพี่ยังไม่ใช่ขาวพี่ยังไม่ชอบ สี silver มีนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ เป็นรุ่นปี หกหก เช่นเดียวกัน ไมล์ไม่ถึงหมื่นค่ะ เก้าพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้น เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ คันนี้คือด้วยความที่เขาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เขาจะมีความเหมือนแบบว่าไปตรงแสงแดดไปตรงไหนเขาจะมีความออร่าความสว่างวาบของเขานะคะ ไฟเป็นไฟ daylight มีไฟตัดหมอกให้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีเงิน สี ทองสีเทานะคะ ไม่ใช่ทองโทษทีเป็นสีเทานะสวยมากๆค่ะลูกค้า คันนี้แต่งแม็กให้แม็กเท่มากดุมล้อสีแดงด้วย ดุมล้อสีแดงเวลาล้อหมุนนี่คือแบบเห็นชัดมากๆนะ เป็นสีดำตัดขอบสีเงิน แล้วก็เป็นดุมล้อสีแดง คันนี้ปี หกหก นะ เป็นสีเทาธรรมดานะ นุ่นขายให้ลูกค้าแค่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ชอบคันไหนแคปมาได้เลยนะ ทักไปทาง Facebook นุ่นชื่อขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงก็ได้ หรือจะทักมาที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า ก็ได้ ทักไลน์ที่ เค เอ็น จี ซี แปด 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 ก็ได้ค่ะ มากันอีกคันหนึ่งนะ คันนี้ก็เป็นคันที่แบบดูใหม่มากๆ เช่นเดียวกัน เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลยเป็นสีเทาแลมโบ เทาแลมโบนุ่นมีมากกว่าประมาณ สิบ กว่าคันให้เลือกเลยนะ คันนี้แม็กก็จะเป็นแม็กสีดำตัดกับดุมล้อสีแดงเช่นเดียวกัน มีแบบแต่งล้อแม็กให้แต่งค้ำท้ายให้แต่งอะไรให้เรียบร้อยนะ คันนี้ขอดูปีนิดนึงนะคะ นุ่นขอดูปีให้ก่อนนะ ดูรอบๆรถไปก่อนว่ารถสวยขนาดไหน คือจะบอกว่า อี พี แรกๆนุ่นอาจจะยังพูดไม่แบบ ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมพูดแบบตะกุกตะกักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะ อี พี ต่อๆไปจะสามจะแบบพยายามที่ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เบาะข้างในเป็นเบาะหุ้มมานะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปี หกหก หรือปีปี หกห้า ถ้าเป็นปี หกห้า นุ่นขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นปี หกหก นุ่นขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เปิดแคปได้นะคะ ใหม่ๆเลย ข้างหลังนี้ก็เป็นสีเทาแลมโบมีทั้งปี หกเจ็ด ปี หกหก ปี หกห้า นะคะ เป็นเทาแลมโบทั้งหมดนะ เทาแลมโบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ถ้าเป็นปี หกเจ็ด นุ่นขายที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ปี หกหก สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ ปี หกห้า ขายที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ชอบคันไหนนะคะ ทักเข้ามาถามกันได้เลย เพราะว่ารถที่เรามีเยอะมากๆ ยังไงเดี๋ยวจะพยายามเอารถนะคะ มารีวิวให้ลูกค้านะคะ ดูไม่ว่าจะเป็น Toyota Nissan Mitsubishi Isuzu นะคะ ตอนเดียว รถคอก รถตู้ Fortuner นุ่นมีให้หมดนะคะ ลูกค้า แต่ว่าวันนี้เป็น อี พี แรกนะคะ นุ่นก็เลยพาลูกค้ามาดูแค่เทาแลมโบก่อนนะคะ กับ Isuzu ต่างๆ นานาที่นุ่นนำมาให้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะชอบคันไหนสามารถทักเข้ามาได้ทาง Facebook YouTube หรือ ไลน์ ได้นะคะ นุ่นฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ ช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือว่า ไลน์ เค เอ็น จี ซี แปด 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 หรือทักไปที่ Facebook ขายรถมือสองกาฬสินธุ์ง่วนเชียงได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นพามาดูแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ